ลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น Pad Runner จาก Power Reform ลู่วิ่งไฟฟ้าสำหรับคนที่กำลังมองหาลู่วิ่งสำหรับเดิน หรือวิ่งจ็อกกิ้งขนาดกำลังดี ประหยัดพื้นที่มาใช้ในบ้านหรือคอนโด ลู่วิ่งไฟฟ้า Pad Runner ใช้มอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า แรงม้า สามารถทำความเร็วได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม วิ่งต่อเนื่องได้นานถึง หนึ่ง ชั่วโมง เพียงพอต่อการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และลดน้ำหนักเป็นอย่างดี สายพานกว้างวิ่งได้สะดวก มีความกว้างถึง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ความยาวถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตร วิ่งได้สบาย ไม่ต้องกลัวว่าจะแคบ หรืออึดอัดระหว่างวิ่งออกกำลังกาย ควบคุมการใช้งานผ่านรีโมท สามารถเปิดปิด เพิ่มหรือลดความเร็วได้อย่างสะดวก เพียงกดปุ่มที่ต้องการ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วยเช่นกัน สะดวกกว่า มีฟังก์ชันมากกว่า ประหยัดพื้นที่ เหมาะสำหรับห้องหรือคอนโดที่มีพื้นที่จำกัด สามารถพับเก็บตั้ง เก้าสิบ องศาได้โดยไม่ต้องพิงกับผนัง ด้วยระบบ ninety degree folding หรืออาจจะพับเก็บใต้โต๊ะ ใต้โซฟา เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ได้เช่นกัน และถ้าต้องการใช้งาน ก็เพียงแค่เคลื่อนย้ายลู่วิ่งไปตำแหน่งที่ต้องการ แล้ววางลู่วิ่งลงกับพื้น เท่านี้ก็พร้อมที่จะใช้งานได้ทันที หน้าจอ แอล อี ดี แสดงความเร็ว เวลา ระยะทาง แคลอรี่ ครบทุกฟังก์ชัน ด้วยรูปลักษณ์ที่ออกแบบมาอย่างดี คำนึงถึงการประหยัดพื้นที่เป็นหลัก ทำให้ลู่วิ่งไฟฟ้า Pad Runner จาก Power Reform เป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการเดิน หรือวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกาย ในห้องหรือคอนโดที่มีพื้นที่จำกัด ซึ่งไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน
Power Reform, innovative fitness equipment.